แหล่ง Plant Zone ในคนเยอะมาก โอ้โห อันเนี้ยเป็นภูฏานอาร์ตร็อกภูเขาน้ำล้นบ่อไฟเบอร์ อย่างสวยอะ คือน้ำมีความเป็นสีฟ้าๆด้วยอะ มันเหมือนกับเราสามารถเนรมิต น้ำตกได้ที่บ้านอะ มันดอกจริงหรือดอกปลอมอะโอ้ยสวยอะ พอกากองสีก็แจ่มมากอะ ฟอร์มนี้คือสวยมากอะมะกอกอะสวยสุดอะ อารมณ์เหมือนกับใบเล็กๆเลยเหมือนกับใบของปลอมเลยอะ อันนี้สำหรับว่า take away เลยกลับบ้านเลยแน่นอนอย่างเงี้ย แล้วพอโซนต้นไม้ดูเขาก็มีต้นไม้เยอะแยะเลยแล้วก็คนซื้อเตรียม take home กลับบ้านอะ ดอกเหมือนต้นลิลลี่ด้วยเลยอ่ะเออสวยเฮ้ย ดาวแววก็สวยเฮ้ย ซุ้มอันนี้เป็นต้นเลมอนหมดเลยอ่ะมีทั้งมะนาวอ่ะออกแนวผลไม้เปรี้ยวอ่ะ มีเลมอนมีอุ้ยดูดูดูลูกนั้นดิ ดูนะคะดูลูกนั่นน่ะใหญ่เต็มต้นเลย มีโรสแมรี่ใบชามใบพาสลีย์ต้นแคล เฮ้ย เลมอนยูเลกา ว้าว เทศกาลวันแม่มาดูดอกมะลิกัน นี่เป็นสวนเหมือนจัดในกระถางเล็กๆอะค่ะ ต้นโฮย่าไม้เลื้อยโอ้ยมันเลื้อยอย่างนี้เลยเหรอ เลื้อยแบบนี้เลยอะ เทียบกันแล้วใบเหมือนใบผักอะไรวะ watercress ผักเป็ดญี่ปุ่น กล้วยไม้ที่ดูแบบโอ้โหสวยสุดอะดูดิเล็กๆน่ารักอะต้นว่ายี่หุบสวรรค์นะคะแต่เขายังไม่บาน ถ้าบานแล้วก็จะเป็นอย่าง เอาเป็นสุคนธาแต่ว่าลักษณะเหมือนต้นจำปีกับจำปาดูดิคะ อุ้ยหอมมากหอมแรง ต้นใหญ่ๆนี่เขียนว่าพุทธ พุทธพวงดวงใจโอ้ อันนี้มนจำปานะคะสีเหมือนกับต้นจำปาสี ส้มๆดอกสวยจัดสวยสุดสวยสุดโอ้โห อันนี้คือวาโนล่าดอกแปลกๆเป็นเหมือน feel เหมือนลำโพงโอ้ อันนี้ชื่อว่าต้น lollipop ก็กลายเป็นแบบนี้ ต้นเลยอ่ะ เต็มลูกลูกเลยอ่ะ โอ้ เป็น citrus golden lime เหลืองพินเหรอเฮ้ยนี่เป็นแหล่งรวมสนแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบ feel ว่าจัดเป็นเหมือนต้นไม้ดัดนะคะ ในกระถาง นี่เป็นดอกเล็กๆที่มันเหมือนไม้ประดับนะ แต่มีกลิ่นหอมอ่ะ หอมเลยอ่ะ ต้นแก้วปะคะ นี่หอมหอมมาก หอมที่หอมเลยหอมมาก ซุ้มพืชอดน้ำด้วยนะเนี่ย ต้นไม้ต่างๆนะคะ เหมือนกับต้นไม้แล้วมีกระถางแล้วก็นั่งได้ด้วยอ่ะ สองหมื่นสี่ เฮ้ยแต่ work work นะ ซื้อแล้วก็ใช้ประโยชน์คุ้ม ทำไมโกศล body นี่เหมือนต้นกะหล่ำปีเลยอ่ะ ไม่เคยเห็น อันนี้เป็นต้นมะเดื่อฝรั่งจริงๆที่ออกลูกแล้วอ่ะ ดูดิ โอ้ นี่ครับ หัวเมา เป็นกล้วยแปลกๆ ลูกใหญ่ๆ อันนี้น้ำว้ายักษ์ ยักษ์มากเลย ลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้กล้วยหิน กล้วยหิน หอมจำปา และอันนี้ต้นนิ้วนางรำ เหมือนนิ้วไหม เหมือนนิ้วมาก ต้นนี้เป็นพวงระย้าสีเหลืองๆเลยอ่ะ เหลืองอย่างเงี้ยเรียกว่าโซ่ทองคำนะ ชวนชมเป็นใบด่าง แล้วก็ดอกสีแดงสวย ต้นนี้ชื่อว่าต้นล่ำซำ เป็นไม้มงคล อุ้ย รู้แล้ว ชื่อว่าต้นหอมหมื่นลี้ แต่ไม่มีดอกให้ดมอ่ะ มีแต่ใบ เป็น feel หม้อข้าวหม้อแกงลิงหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่เปล่า ใช่ด้วยนะ ข้าวหม้อแกงแบบเดิมที่เคยเห็นอยู่ประจำ อันนี้ต้นต้นแมกโนเลีย ที่ดอกจริงๆของเขาอ่ะ ต้นแมกโนเลีย กล้วยไม้แบบใหญ่ๆเลยดอกตูมๆ แล้วนี่เป็นกล้วยไม้เล็กๆ มั่งมีใหญ่มาก สูงท่วมหลังคาฮอเลยอ่ะ ไม้ประธานฟ้า อันนี้ต้นกันเกลา มีต้นมั่งมี แล้วก็มีต้นล่ำซำ นี่นั่งแล้วก็เป็นตรงซุ้ม นี้เป็นยี่โถ หอมหอม
เอาอาทิตย์ละครั้งเดียว
เขาบอกว่าต้นว่านลูกไก่
เป็นหินสวยๆโรยหน้าครับ รูปเล่นบ่อยๆขนจะนุ่มสวยแล้วก็เงา
อ๋อ
เริ่มต้นร้อยหนึ่งเตี้ยป่ะ เด่นเริ่มค้าขาย
ว้าย
งานเลยพี่
เป็นต้น Bird Paradise สีส้มสดใสเลยอ่ะเป็นดอกกุหลาบสีสวยๆเต็มไปหมดเลย เป็นดอกหอมเหรอแสดงว่าต้องหอม